ไปนบอกผู้เฒ่าเขาต้องเฝ้าใส่เข้าสิถ้่พาใส่ตอนนีงสิไปใส่ตอนไดนเดีวยวสิตายก่อนจะคนละต้องทำประโยชน์สะกอนเออบันปลายชีวิตนั่นแหละกระ,ะทิ่อดีตนาตี้พระเจ้าอยากกุญจักบันปลายชีวิต คนเ้ามันก็ถูกต้องคิดถึงอดีตนั่นแหละไปจำเอาแต่สิ่งเก่าๆเขามาเว่าไหมเบาไหมก็เกิกลายเป็นพบไหมศาสตร์ไม่ไปเถอะจำแล้วก็เบาเรื่องนั่นเรื่องนี้ก็เกิดมีความรู้สึกหอดบทเสาก็ศเสาโอ้ยก็ว่าไปนะหอดบดดีใจก็หโวเป็นตะอันนั่นเป็นตะอันนี้ก็ว่าเว่าไป หมบดบทตาเลี้ยตัวนคนนึงคนนี้โอ้เคยเลี้ยตัวเล่าหลายกับต,ตีอารมณ์ความรู้สึกเสาไปนําเดเน่ะอะไว่าจากเกิดแล้ว <c oughs> มันไปนสา่งพบสา่งไว้เบอร์ตเด่นแต่มันมีพบแล้วมันก็มีชาินั่นแหละตายปุ๊บไปตามพบตามอารมณ์ความรู้สึกนั่นที่ตามเสานั่นแหละแต่ทั้งสั่น,น <c oughs> คนเฮาอยากปืนปีนตัวใหม่ทั้งยอด ปากยังขึ้นเอานิพานเลิศดเนาะนอนน้ำพวน้ำเมียอยย่กอะนิน่พานเลือด,ดหรือวาแมงยังภาษาอังสัน่นว่าผมจักเบื้องผืนทานจาของชินหากับะวานใดๆอยู่แนวมันสิเป็นเครื่องหนุนดันขึ้นไปสู่สมาธิวามเป็นตั้งมันปากขึ้นนิพน่พลาดพวกมีพัวมีเมียมันสิเสียงกันเลือนิพานหลายๆตัวพวกอยากกินต้นไม้ทั้งยอด เห็ดจ,จังไดไมนสะดวึด้นได้ดคณะนั้นต้องเบิ้งพื้นฐานในความจําเป็นของเจ้าของ,ง,ของต้องเบิ้องบันไดสีสําหรับสี้าวยากขึ้นไปเพิ่งกว่าศีลเพิ่งกว่าสมาธิเพิ่งกว่าปัญญาแต่ว่าอยู่ในฐานะฆาลวัตทั้งหลายยังมีการเลี้ยงขอบครัวอยู่นั่นนะยังมีห่วงนุ่นห่วงหนี้อยู่นั่นนะในขณะนั้นก็ต้องเบื้องตี้ให้มีท่านให้มีศีลให้มีภาวนาเออ ส่วนเรื่องปัญญานั่นนะมันจะค่อยๆสะสมมันเองแอกท่านกับมีเป็นเครื่องสะสมไว้ท่านกับขาดออกจากใจท่านหายแล้วก็หายเลิกว่าต้องไปแหลกอย่างอีกศินกับมีเป็นบางเวลาคือเวลาก่อนนอนที่ซ้อนไว้ตลอดนั่แงไะปราศจากการงานเบิดสุอันสุนแนวแล้วทั้งร่างกายทั้งใจว่ามีทั้งปราศจากกันแล้วกันถ้าว่าฝึกฮัดเอา ทางใจนี่มันก็คิดน้ำเบิดอ่ะคิดน้ำไ้น้ำหน้าน้ำงว่วงน้ำควาาน้ำลุกน้ำหลานน้ำอนาคตผู้น,นั้นอนาคตผู้นี้ย่หันแหละว่าต้องฝึกหัดตัวก็เรียกว่าท่านศีลภาวนาใหมันมีแต่ละมือท่านกับมีเนี่ยบําเพ็ญตาวารมาวัดเด้คําวาาท่านกับมีเอาขนมให้เด็กน้อยซอยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งที่สามารถซอยใดก็ซอยไปเห็นคนบ่มีอยู่พ่บ่าน้ำท่างนั่นก็เอาเขาเอาขนมให้เขาโหลด นั่นก็เป็นท่านแล้วคําว่าท่านนี่เอาเข้าให้หมูให้มา้ากบวาไปก็เป็นท่านแล้วแต่ว่า่ต้องไปทฐานขออย่างส่วนมากมันจะขอเดี๋ยวดาถินาปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยยังก็ปล่อยไป <c oughs> ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยปลาไหลเมื่อนั่นแหละก็เห็ดไปเป็นการช่วยเลือชีวิตของเขาก็เป็นประโยชน์กับเขาเองบพม่หายอยากตาย,ยานี่ก็เป็นท่านอย่างหนึง่งอ่าบแมนวาสิมาให้แต่ยุ่ในวัดดอก ให้เงินกับขอท่านบาทหนึ่งสิบบาทก็หายไปมีเอินว่ามีท่านที่นี่เรื่องขล้องศีลนั่นน่ะมันบ่อาจสามารถจิตไดเต็มมือเต็มเว้นตลอดยีิบสี่ชั่วโมงกับว่าพากันตัง้งจิตเจตนางดเว้นเอาเฉพาะเวลานอนเ,อเบเนนิด์ตพาละทางกายเ,าเบิด์ตพาละแล้วมือาาาลากับมือลาแล้วจากการงานทางกายเบิดมือเบิดเว้นมาแล้วก็ตั้งจิตเจตนาเอาในการสมาทาน สมาทานโดยตัวเองเจตนาตะวิรัตน์นั่นแหละงดเว้นโดยตัวเองงดเว้นด้วยความตั้งใจด้ออบแม่นว่าตะปากซุมือนี่บาวตาตะาอยู่ในวัดขนาดว่ามาจําศีล1ิคห้าค4คิบ่หรือ8คํามื้อนี้ว่าไปตามประเภทนี่สื่อได้บ่ไา้มีเจตนาในการจิตตั้งใจงดเว้นอีรลีเด้สิไปภาษายั้งกับพวกอยู่ในบ้านบม่จัหยังแต่ว่าท้าทุกคนนาธรรมอันนี้คําสอนอันนี้ล้วไปเห็ด เห็ดตามขีดพิรณาตามากูฏิเงดงดเว้นให้มันได้อิลีกันหน้านี่เนี่ยเดี๋ยวมันก็นจีคอยหมันคงขึ้นไปเรื่อยดอกาจังละแต่ละคนแต่ละคนจะพากันปีนต้นใหม่ทางยอดมันจะขึ้นบางไดปีนต้นใหม่ทางยอดปากยังขึ้นนิพานอแล้วก็เทียงกันนิพานเถียงพระร้อมน,นิพานต้องอย่างนั้นนิพานต้องถึงนี้เทียงแล้วก็ไปห่านยางไปนำถนนหนทางยิ่งไปหมัก ผัวเขามักเมียเขาอยากยนอนนํางพูน,นันนอนนําพนี่อยู่ไหมเออสิไปเว้าเรื่องนี้พลาดหรือยังไดยังสันอะไรอ่ะมันตานอกใจกันเองกับมัผนผม่อแห้งแลบบ้วว่าถ้าเบา,าเบากับบรูจักหยั่งสิไปเบานั่นนันเป็นความคิดเด้นนั่นนั่นเป็นแนะกคิดเอาขาดค่ดนี้หาเหตุผลลงมาเออล่องว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เด่นเะบื้องความจริงของเจ้าของนี่ไหม ยังไปเห็นสั์อันนั้นอันนี้มันเคยชินในการขาอุ้ยฉีเข็บตัวนี้กเฝ้าขาโหลดอุ้ยงูตัวนี้ก็เฝ้าขาโหลดนี่ความจริงมันอยู่ตัวนี้ตั้งหากสินมันเป็นทั้งสี่ตั้งหากล่ะออมันจิขาดหรือมันจบว่าขาดเออจเพึ่งไปเว่าวเรื่องนี้พ่านเอาตัวพื้นฐานที่บันไดขั้นแรกมันไดก้อนเถินาท่านกายมีเพื่อว่ายนั้งออมันจิเป็นผลพ่ายได้ในพ่ายผักนาคือศาสตร์นาเกิดไม่อีก,กนแัแล้ว หรือสิตายไปเป็นเครื่องร่องหลับอวัยสกอนพ่อได้มมอยูไม่กินคนที่บ่มีอยู่มีกิน,นทีนท่ดินอาศัยบ่มีเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพวกเรานี่นั้นบ่เคยท่านนด่น่นะเฮาเบิงตาเลตุนยู่ดอกเฮาเบิงโดยปัจจุบันนีแต่ว่าบาทเฮา่มาเบิงบุพกรรมอดีตเคยเห็ดมาส,วาสาม่วซสร้างเรวซาขนาดใดเซว่าจิตกนั้นขึ้นจากนรกใดแต่ละหลุมแต่ละอันแต่ละหม่องแต่ละหม่องไล่ขึ้นมาหอดเดรรจชานยังมารับเสียกรรมอันความเป็นข้นธรรมดา ว่าท่านไหมีเอาตามฐานะที่ตัวเองเป็นยูโอ,อมีอันวามาวาเรื่องนิพานนิพานครับนี่วาวได้ยุดอกแต่ว่าหังยะมาเถียงกับผู้ขาเจ้าเขาป้าเขางดงผู้ขาเจ้านั่นแล้ว <c oughs> มันเป็นปาปเป็นโทษก็จะของไปปรามาโทษแค่พระโสดาบันนี่มันก็พราะแห้งแล้วเ <c oughs> สื้อศิละได้เครื่องกันเสื้อสิลธรทมใจได้โอ้มันนธรรมดาเด็กกรรมตัวนั้นมันเห็ดหน่อยจะของงดงิดอึดอัด มันเหตุให้ถ้ำสมาธิบ่ได้ด้ยถึงเวลาแต่ของถ้ำสมาธิจริงๆไปเค่อยประมาทรไปแล้วอน,นันไว้แล้วเป็นยังคือว่าเอาในปัจจุบันนี่โหลดว่าเออกูสิบ่ประมาไทไปเนี่ออสิไปวายยังกับปัสโสดาสษก,กิทาขาอนาคามีโทษมากหน่อยขนาดไดเออตั้งแต่ดูถูกสัต์ต่างๆนี่มันก็พอแห้งแล้วดูถูกสั์ด,ดูถูกคนธรรมดานี่มันก็พอแห้งแล้วเป็นการนําไฟข้าวมาเผาหัวใจของจ้าของพอแห้งแล้วไอ้พวกนั้นเขาจาเป็นผู้บ่ทำลายทำลายไปอีกแล้ว บาสันเอินอริยะบแต่โซดาขึ้นไปคนละ <c oughs> บางคนก็กินเหลาอยู่นะกินเหลาอยู่ก็ว่าอยากอยากมาแสกแซงคือยังไงได้เวลาเาเทศเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนั้นอนันนี้วะเออแก้งหลอกลวงแก้งต้มตุนมต๋นสิบแปดมงกุฎรสันเบิ้องแต่ของยังกินเหลาอยู่ยังส่วนกันไปกินเหลาเมายายอยู่เนี่ยแต่ของยังตัวจต่ของกอ็ได้ว่าจต่ของมีความสุขสะสน,นะเออสิไปภาษายังสิไปเบอกกับเรื่องยังสี่กับผู้อื่นหมายถึงว่าเรื่องธรงรมะ แต่ของยังตัวจากของอยู่ว่ามีความสูงเออโอ้โยพนทุกเหล่ากูยังกินเหล่าอยู่นั่นแน่ะเออย่ามาแสกแซงอ่ะแน่จังสันเลียตอนจากของกันเพา,าต้องมาเรียตนพระเออเพาต้องมาเรียตนเพื่อนดอกพวกนั้นพระเจ้า่ามีพระละแล้วจาของยังมีพระละอีกมากไม่เวลาถือว่าขึ้นึนังศูนย์ขึ้นปากแห้งเลยแล้วว่าเพื่อนเพื่อนพอศูนย์ได้เพื่อนซื่ออยู่แต่เรียตุนเวลาจากอออาออาอของสีมาก ปฏิบัติตั้งสีเอานั่นแหละกรรมอันหนึ่งสีมาหลับไห้มีเคยปรามาทไว้ย่ำใดกระสางตัวนี้เป็นของที่นอกเหนือบอาจสามาต์แก่ใดเลยเออพระพุทธเจ้าพระโมคคัลลาภาษาลิบุตรถึง่าเพิ่นไปซอยแม่พิ่นดับไฟนรกแท้มันก็ยังบอาจสามาตถสอยขึไดภาษาลิบุตรบนนี้ตักน้ำใส่ปากแม่แม่เป็นเตปตังสี่ยังบอาจสามารถสอยใดถ้ามันเหตุกันใดมันก็บ่หอดพี่ดอจกจังววาให้เฮตุไปตามฐานะที่ตัวเองมีความเป็นอยู่ซะ ท่านให้มีศีลกรโงดเวนเอาเป็นบางการบางเวลาเอาคือปราศจากการงานทางกายแล้วละการงานทางใจบ่มีแล้วก็แล้วกันนอกจากพระอรหันต์พระอรหันต์เท่านั้นยังปราศจากการงานทางใจบ่มีงานอีกนั่นนอกจากนั้นมีงานเบิทตสโสดาสกิรัชคานาคาขึา้นไปยังมีงานเบดเออยังเป็นผู้มีภาละยังเป็นผู้มีจะต้องสะสางหัวใจ,จของให้ได้นะจะพากันปรียมต้นใหม่ทั้งหยอดบ่เถ,ถึง ท่านให้มีแต่ละเมืองแต่ละเว้นบ่าวาสิห้สัตว์ต่างๆหน้าห,ห,นหน้าหรือห้ค้นถูกยากขอท่านอย่างต่างๆกับมีท่านให้พระสงฆ์องค์เน้นมั่งข้าวเจ้าถามว่าท่านให้พระทุสินได้บุญห่อถ้าหฮาวหัวทุสินได้บุญหรือบ่ได้บุญมันได้บุญก็ท่านให้พระมีศินพุนหมายถึงว่าบุคคลท่านเด้บ่เม่นบ่เม่นบ่แม่นพิกษูงองค์นั้นเด้ถตาหูใจอยู่ว่าโอ้นี่คิดหนกักแล้วแต่ว่าจะคล้องสามารถที่สิ ท่านได้แบบบ่คิดอย่างเลยนี่นั่นแหละยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมมากๆเลยส่วนมากคนแลีนหาตพาพระละหันนั่นต้องไปท่านในพระละหันจังได้บุญหลายจัยงสันนึ่งสี่ปม่ณเออบุญเกิดขึ้นจากผู้ให้เพื่อเฮ้เองเพื่อผู้ให้ท่านปรแม่ณผ,ผู้รับเออส่วนอานิสงส์นั่งต่างกันอยู่อานิสงส์มันไกลกว่ากันเรยกว่าแยกมันเป็นเอ้อท่านให้พระโสดาสกิตา,า,าค้าอาณาค้าเฮาก็ได้มีส่วนแห่งปัญญาในหันเอง แต่คําว่าบุญแปลว่าความสงบเย็นเกิดขึ้นจากเจ้าของเองไม่ได้เกิดจากผู้รับแต่อานิสงส์ที่ทส่งไปด,ด่านปัญญาต่างหากฟังธรรมกับเข้าใจเพราะว่าถ้าพระโซโดาสกิทาฆ่าขึ้นไปเขาเจ้าจเหตุกรรมฐานเขาเจ้าจย่อมแนะนาความจริงบม่ได้แนะนําของปลอมของหลอกลวงหรอกให้ไปว่าศักดิธิ์ให้ไปขอน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนี่นี่เด้อบ่มีมแต่บอกให้พวกเจ้ารักษาศีลภาวนาเด้อเนี่ยเป็นเบื้องต้นก็จะเสวาแบ่งสิ แต่ละมือท่านก็ขอ้ห้มีท่านภายนอกคือปัจจัยทั้งสีอาหารเนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วละ่ะารักษาโรคเครื่องหนแ่มที่อยู่อาศัยความสะดวกสบายเงินค่ารถหรือช่วยเหลืออันใดอันหนึ่งที่มันสามารถกระทําได้กระทํ่ไปศี้ทบ,บ่อาจสามารถรักษาเต็มมือใดก็บขอาา้อยงดเวนเอาเฉพาะเวลามันปลาสจากการงานตอนกลางเว้นแล้วหรือพอได้ทางานการขึ้นกับมาแบบรักษาเอาตอนกลางเว้นเนีย่ย เล้วตะกะเขาเรก่ะแต่คนมันมีปัญญาแต่คนมันมีความต่างใจสมาธิความต่างใจถ้ามันมีแบบนี้ก็เหตุเอาวนเวียนเอาภา,าวนากายมีมั่งภาวนาแต่บ่ท่านหุจักยังกับพุโทโธไ้ก่อนพุโทโธพุโทโธไปเรืเ่อยๆจนนอนหลับพุโทโธไปจนนอนหลับ <c oughs> แล้วมันจะเป็นเหตุแห่งการเกิดปัญญามันจะคอยน้อมขามาแล้วห้าก็จะคอยเห็นเห็นความสงบในตัวเองดอกไม่ได้เห็นน้ำผู้อื่นได้เห็นน้ำจากของได้ แต่ละคนเห็ดเอานีิเห็ดทั้งเบิดนี่คือเห็ดเพื่อความอยู่หลอดปลอดภัยของเจ้าของเองนั่นแหละส่วนเรื่องปัญญานั่นนะค่อยๆเหตุไปนั่นแหละส่วนมากเบาหลายคนธรรมดานี่แหละเบาเบาตะเรืองในผพานเถียงกันตะเรืองในผพานเถียงหอดพระเถียงพระอิรีก็มีได้เพราะเป็นเถียงภิกษุสงฆ์ได้สมมติสงฆ์ก็อย่างหนึ่งได้พระอิลีก็มีได้ สี่ภากันไปเถียงดาเพิ่นมั่งนันเพิ่นมั่งโอ้จังมดาบ่ถึงเวลาจะของอัธนามีเตือนไว้เห็ุกะสร้างเว็ดกะตามเด้สีไป้ขาเพิ่นกบไปแล้วแต่ที่เบิเว่าเือซืือเด้บ่ให้ฟังบ่ได้ว้า้เสือส่วนลมกับเสือหรือบเสือนกะสางเกะสร้างเด้น่เนาะยยลมกกะสร้างเป็นชักกว่าวให้ฟังเห็ดบ่เห็ุกะสร้างเรื่องของไผ่เรื่องของมัน <c oughs> แต่จากยูรอดปลอดภัยก็เห็ดเอาหรือว่าเห็ดเอาก็ตามมันขึ้นโยกับแต่ของเองจังหวะจะพากันปีนต้นใหม่ทั้งยอดหลายมันจะเอามมองได้ขึ้นปีนยอดสะก้อนมันมีทางจะนั้นต้องขึ้นไปตามนี่สะก้อนตัวเองเป็นอยู่ในฐานะในคารวะยังมีครอบครัวมีผัวมีเมียมีลูกมีหลานมีอนาคตยังหวังไปทั้งหนาสาการจางงานัน ยังหวังสื like bon ่อเสียงเกียรติยศหลาบยดสาระเสริญยังยังหวังควา่ำลำความรวยอยู่นั่นน่ะเฮ็ดให้ไปตามฐานะของเจ้าของเองพ่าแม่นสิมาเบาเรืองจังสี่มาหักบาล่างกันลักษณะนั้นหักล่างกันล่างอย่าของนั่นแล้วท้องคนบ่มีอย่างหมายถึงผู้อื่นพวกเขายังมีอยู่ยังดาคนอยู่นี่แหละยังศูนย์ดาคุนดาคนนีอยู่ยังโมโหอยู่เนาะยายบุญโอ้ยว่าวน้ก็ว่าว้นนั้มนี่เนาะ ท่านไ้มีศ en> ีลไ้มี่เป็นบางขันเวลาแต่กระเพาวนากับออห้มี่ส่วนเรื่องปัญญาเป็นเรื่องของการสีสตัดกิเลสเรื่องของการละสักกายทิฏฐิวิชีกิชาสิระพุตุปมาตยังไปพูดนี่แหละเรื่องปัญญาถิมความรู้สึกี่วกายเป็นตนตนเป็นกายอยู่หรือความรู้สึกยังหักผู้อื่นยังหวงผู้อื่นอยู่บ่เอากายเขามาเปลี่ยนกายเล่าอีกแต่ละมือแต่ละเว้นยัง เอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้กับผู้อื่นอยู่เอาไว้กับคนที่หักกับคนที่เกลียดเอาไว้กับสัตว์ที่หักกับสัตว์ที่เกลียดเอาไว้กับสมบัติที่เพราะท่านมีเออแสวงหากับเอาไว้กับสมบัติที่มีอยู่แล้วรักษาหวงแหนทุกคนทั้งหลายยังเอาความรู้สึกนึกคิดเอาไว้จังสี่อยู่และให้เหตุไปตามฐานะอันควรของเจ้าของเถอดศึกษาไว้ศึกษาไว้เป็นแนวทางบำเม็ญศึกษา ใบป,ประทะเลาะกับข้าเจ้าเอาใบตดซ้อนเจ้าของนั่นแหละการศึกษาธรรมะศึกษาแหลกน้อมหาวามจริงจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเด้บ่าม่นเอาไปน้อมเพื่อจะไปเปรียบเทียบผู้นั่นเปรียบเทียบพระองค์นั้นวัดนั่นสำนักนั่นคำวบานั่นหรือ,อคอยถ้าจับผิดจดจ่ออยู่ถูกคำว่าเด้ก็ติจ,จับผิดมันี้เป็นสิ่งหนึมีผิดมีถึกดอกแต่ผู้เขาถึงถ้ำแล้วนะบ่ามีอีหยังแล้ว สำหรับผู้เพควนถึงเด้เอพอ